สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องสำคัญมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือการเปิดเผยความแข็งแกร่งของ Namor นั่นเองนะครับผมตัวของเขาเนี่ยโหดขนาดไหนกันนะครับ เอาจริงๆเนี่ยถ้าดูจากในตัวอย่างนะครับผมก็เห็นแล้วล่ะว่าโหดมากๆอย่างแน่นอนนะครับ บินได้ด้วยหายใจในน้ำก็ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการบินที่คล่องแคล่วเป็นอย่างมากเลย รวมถึงมีพละกำลังมหาศาล เราจะเห็นช็อตที่ Namor เนี่ยนะครับผมได้บินไปต่อสู้กับกองยานของวากันดาได้อย่างชิวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแค่ดูกันตรงนั้นนะเราก็พอจะระบุได้แล้วล่ะว่ามันเหนือมนุษย์ขนาดไหนนะครับ น่าจะอยู่เหนือระดับแบบ Captain America อย่างแน่นอน และล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะครับผมโดยตัวของไรอันคุกเลอร์เองเลยเนี่ยว่า Namor แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับซึ่งอันนี้บอกไว้เลยว่าเป็น Official เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปฟังว่า Namor แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผมเราลองมาวิเคราะห์กันก่อนละกันว่า Namor กับ Black Panther เนี่ยใครมีพลังมากกว่ากันนะครับจะได้เป็นแบบคู่ที่มันกำลังจะชนในหนังที่เรากำลังจะได้ดูถูกไหมมันดูแบบตรงๆกันมากกว่านะครับก็จัดไปที่อันเลยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงแบบสเกลทั้งหมดว่า Namor โหดขนาดไหน เริ่มกันที่อย่างแรกเลยแล้วกันนะครับ Black Panther เนี่ยมีพลังอะไรกันบ้าง ถ้าอ้างอิงจากตัวของทีชาร่าเนี่ยนะครับก็จะมีพลังจาก Heart Shape Herb นะครับผมก็คือสมุนไพรรูปหัวใจนั่นแหละ กินเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่กินเข้าไปอ่ะมีพลังพิเศษขึ้นมานะครับแข็งแกร่งเหนือมนุษย์นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็อารมณ์แบบคล้ายๆ Super Soldier อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีชุด Black Panther เนี่ยที่คงทนมากๆเลยถูกไหมมาจากไวเบเนียมนะครับแล้วก็มีกรงเล็บที่แหลมคมสุดๆด้วยนะครับผมเนี่ยคือพลังหลักๆของ Black Panther แล้ว แต่ในทางกลับกันเองเนี่ย Namor เองเนี่ยนะครับผมพลังมาจากตัวเขาแทบจะทั้งหมดเลยนะครับมันอาจจะมีพวกชุดเกราะเครื่องแต่งกายของเขานะครับผมหรือไม่ก็หอกที่เป็นอาวุธเนี่ยช่วยนิดหน่อย แต่โดยรวมเนี่ยนะครับผมก็คือพลังของตัวเขาเองนั่นแหละที่โหดมากๆนะครับถ้ามาสู้กันอ่ะเฮ้ยเราอาจจะคิดว่ามันอาจจะพอกันหรือเปล่านะครับตรงนี้เองตอนแรกผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะแต่ถ้าดูกันแค่ในแง่ของพลังอย่างเดียวเนี่ยตัวของ Namor ดูจะมีพลังมากกว่าเยอะมากๆเลยนะครับทำให้ถ้ามาสู้กันจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่ Namor จะชนะมีเยอะกว่ากันเยอะมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยไม่ได้แปลว่าสู้กันทุกครั้งแล้ว Namor จะชนะ Black Panther ได้เสมอนะครับเพราะว่าอย่าง Black Panther ที่เราจะเห็นในหนัง Wakanda Forever เนี่ยก็คือ Black Panther คนใหม่อย่างชูรี่เนาะก็คงจะมีการเอาเทคโนโลยีนูนีนั้นนะเข้ามาใส่เพิ่มเติมแม้ว่าพละกำลังเพียวๆอ่ะอาจจะสู้ตัวของ Namor ไม่ได้ แต่มันก็ยังมี trick หรือว่าไหวพริบอะไรต่างๆที่เอามาใช้ในการต่อสู้ได้ การต่อสู้ไม่ได้วัดแค่ว่าเฮ้ยโอ้โหใครแม่งมีพละกำลังเยอะสุดชนะถูกป่ะมันมี element มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเข้ามาเยอะมาก ๆ เลย แต่ถ้าดูกันในตอนนี้เองเนี่ยมันคงจะพอสู้สูสีกันได้ แต่ถ้าดูกันพลังเนี่ย Namor น่าจะเหนือกว่าแน่ ๆ และจากคำกล่าวของไรอันคุกเลอร์เนี่ยนะครับผมเขาได้บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพลังของ Namor เนี่ยนะครับผมอยู่ในระดับเดียวกับตัวของ Thor เลย แล้วก็มีความแข็งแกร่งเนี่ยเทียบเท่ากับ The Hulk ได้เลยนะครับถ้าเขาอยู่ใกล้แหล่งน้ำตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมแปลว่าถ้า Namor อยู่ใกล้น้ำเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า แต่โดยปกติเนี่ยถ้าเขาบอกว่าโอเค Namor เนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะแข็งแกร่งเทียบเท่ากับ Thor เลยอะ Thor เอาจริงๆก็อยู่ในเลเวลเดียวกับ The Hulk แล้วนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นระดับแบบ top tier สุดๆของ อเวนเจอร์ แล้วนะครับผมแบบว่าไม่มีใครโหดไปกว่านี้แล้วถูกไหม Thor Hulk Captain Marvel เนี่ยคือตัวท็อปแล้วอะในแง่ของพละกำลังอะนะที่เหลือก็ลดหลั่นลงมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ย Namor เองอะถ้าวัดกันแค่พละกำลังอะถ้าบอกว่าแข็งแกร่งเท่าตัวของ Thor ยังไงก็ต้องโหดกับ Black Panther แน่ๆครับถูกป่ะเพราะว่า Thor นี่คือแบบเวอร์จัดเลยครับผมมาในแบบ Infinity War อย่างเงี้ยแม่งแทบจะโซโล่คนเดียวอยู่แล้วอะหรือว่าในแบบ Thor Love and Thunder ฉากที่แบบมาช่วยแบบ Guardian of the Galaxy อะคือแบบ Guardian of the Galaxy แม่งกลายเป็นคีปไปเลยอะอันนี้แม่งแบบแบกคนเดียวจริงๆ The แบกเลยนะแล้ว Namor เนี่ยก็น่าจะแข็งแกร่งแบบนั้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าพูดกันถึงความแข็งแกร่งนะตัวของ Namor กับ Black Panther เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ Namor น่าจะแข็งแกร่งกว่ากันแบบหลายเท่าเลยด้วยซ้ำไปนะแต่ไม่ได้แปลว่าจะชนะเสมอไปนะครับผมอาจจะมีไหวพริบอาจจะมีอะไรที่เข้ามาช่วยในการต่อสู้ให้กับทางฝั่งของ Black Panther ได้และนี่นะครับผมก็คือคำพูดจากตัวของแรนคุกเลอร์ที่เราได้เอามาวิเคราะห์กันต่อนะครับผมถามว่าคำพูดนี้เชื่อได้ไหมรับประกันได้เลยว่าเชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เดี๋ยวในหนังจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยว่ากันอีกทีนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ